สวัสดีค่ะเพื่อนๆเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะที่ Trimurti888 นะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาดูนะคะดวงรายวันความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับคนโสดเนาะเมื่อวานเป็นสำหรับคนมีคู่นะคะ ว่าคนโสดเนี่ยความรักที่คุณตามจีบอยู่หรือว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันนะให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ต่อองค์พระพิฆเนศนะคะให้ท่านเปิดดวงเปิดโชคชะตาของคุณนะคะเรามาดูกันนะว่าเพื่อนๆจะได้ไพ่ใบไหนกันบ้างนะคะ เรามาดูกัน นี่นะคะใบแรก โอ้จะมี3ดาบขึ้นมา ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เลยนะคะ โอเคไพ่นะคะเพื่อนๆอ่านใบแรกกันก่อนละกัน ใบแรกนะคะ ถ้าคุณเนี่ยเห็นชัดเนาะ ถ้าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ ช่วงเนี้ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีความดึงดูดกับเพศตรงข้ามสุดๆ มีอำนาจในการต่อรองในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไม่ว่า เขาจะมาจีบเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปจีบเขานะคะโอกาสเนี่ยโสดของคุณเนี่ยเหลือน้อยเต็มทีแล้ว แต่ถ้าหากเป็นผู้ชายนะ แปลว่าคุณเนี่ยไปหลงเสน่ห์กับผู้หญิงที่เขาบอกว่า คนใดคนหนึ่งที่แบบคุณเป็นหลงเขาแบบหัวปักหัวปั๊มแบบชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ คือคุณยอมเขาไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ แต่ทีเนี้ยพอมันมี3ดาบขึ้นมาใช่ไหม ฝ้ายอยากให้เพื่อนๆเนี่ย คือในการจีบหรือการคบกันครั้งเนี้ยผลออกมาเนี่ย ขออ่าน2ใบเนี้ยควบคู่ไปเลยนะ โอกาสที่คุณจะจีบสำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันสำเร็จแน่นอน 100% เพราะอย่างที่บอกเนาะว่าไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นไพ่ที่บอกว่ามันมีความมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วย และหรือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วย การจีบครั้งเนี้ยของคุณอะสำเร็จโอกาสที่จะสละโสดเนี่ยสูงมากแต่การที่พอคุณจะคบเขาแล้วเนี่ย ฝ้ายให้ระวังนะ เพราะว่ามันมีอาจจะเกิดรักสามเศร้า หรือว่าคุณไปรักคนมีเจ้าของ ให้คุณน่ะลอง คุยเคลียร์กันดู เขาคงไม่บอกหรอกถ้าเขามีใครเนาะ หรือว่าคุณก็ถ้าคุณไปชอบใครอ่ะ เขาไม่มีใครมาพูดว่าฉันมีแฟนแล้วนะอะไรเงี้ย ให้คุณลองเช็คเขาดีๆเนาะว่าเขาอ่ะโสดสนิทจริงไหม หรือว่าให้คุณระวังความสัมพันธ์นะคะ ว่ามันจะเกิดรักสามเศร้าขึ้นไหม ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ไหมอะไรไหมนะคะ อันนี้เป็นการเตือนนะคะ ฝ้ายก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้เจอรักที่ดีนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ก็ จบการอ่านเพียงเท่านี้สำหรับคนโสดนะคะ แต่ก็ยังขอเป็นคำแนะนำแนะแนวเพื่อนๆนะคะ การที่เราจะคบใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราไม่ต้องใช้ความพยายาม ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวมาเองเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันโดนจัดสรรมาเรียบร้อยแล้วแหละ สำหรับฝ้ายอะความบังเอิญมันไม่มี มันขึ้นอยู่กับว่าณตอนเนี้ยเวลาเนี้ยมันถึงเวลาแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ย ลองดูเนาะ การที่เราจะคบใครเราก็ต้อง ไม่อยากให้คุยเล่นๆน่ะ เพราะมันเสียเวลาทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเราเนาะ เราอยากให้คบกับใครและคบอย่างจริงจัง แล้วก็ให้ชัวร์ แล้วก็ให้มั่นอกมั่นใจว่าเขาไม่มีใครจริงๆนะคะ ดังนั้นเพราะว่ามันคือถ้าเราให้เขาไปเต็มร้อยแล้วเราไปรู้ที่หลังว่าเขาแอบมีคนอื่น หรือว่าเรากลายเป็นมือที่3หรือว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เนี่ย คนที่เจ็บคนที่เสียใจก็คือเราใช่ไหม ดังนั้นเราต้องรักตัวเองก่อน รักตัวเองให้มากๆก่อนที่เราจะไปรักคนอื่น เราต้องคิดเผื่อตัวเองก่อนว่าถ้าสมมติเรารับได้ไหมกับเหตุการณ์ถ้ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วถ้ามันเกิดขึ้นเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเป็นคนคิดเยอะนะ แต่ก็ดีกว่าไม่คิด เราคิดเยอะเพราะเรารักตัวเองไง เราเลยคิดเยอะนะ ดังนั้นนะคะก็ฝากนะ แล้วก็วันรอบจุดเทียนนะคะ ขอย้ำนะคะ รอบจุดเทียนอะ ของฝ้ายเนี่ยกับอาจารย์จิจะเป็นวันที่ 16 เมษายนนี้นะคะ แล้วก็รอบนี้อาจารย์จิจัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับปีใหม่ไทยเนาะ ก็คือสำหรับใครที่จุด3เล่มขึ้นไปนะคะ จะได้ลงหน้าทองออนไลน์นะคะ โดยส่งรูปของตัวเองเนี่ยหน้าตรงนะคะ มาให้อาจารย์จิและอาจารย์จิเนี่ยจะเป็นคน เจิมลงหน้าทองให้ และเราก็จะส่งรูปที่ ลงที่อาจารย์จิทำเนี่ยลงในเพจในช่องของเรานะคะ ช่องของเรามีที่ไหนบ้างนะคะ ก็จะมีตามข้างล่าง เดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งเอาไว้เนาะว่ามีที่ไหนบ้างนะคะ เพื่อนๆสามารถกดติดตามกด ถูกใจนะคะ กดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งกิจกรรมต่างๆ หรือข้อมูลที่ทางเพจได้อัปเดตไปนะคะ แล้วก็อันเนี้ยของฝ้ายเนี่ยก็จะมีน้ำมันว่านนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ของเข้าแล้วนะคะ ของเข้ามาหมดไปรอบมันหมดไปเมื่อตอนที่ไลฟ์ครั้งที่แล้ว จะมีน้ำมันว่านนะคะ4ทั้งหมด4ตัว แต่อีกตัวหนึ่งฝ้ายไม่ได้ยังไม่ได้ใช้เพราะว่า3ตัวเนี้ยยังเหลืออยู่ แต่ว่าตัวใหม่ที่อาจารย์จีอะค่ะทำอันนั้นนะเป็นรุ่น limited แล้วก็สีผึ้งนะคะ สีผึ้ง ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอะค่ะ สามารถ ทักมาสอบถามข้อมูลได้นะคะพวกเทียนเหมือนกันเทียนตอนนี้เทียนที่จุดเยอะมากที่สุดส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับความรักนะคะแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถมาดูได้ว่าเทียนความรักของเราเนี่ยมีแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างเนาะ เผื่อเพื่อนๆเนี่ยสนใจแล้วก็จะมีเทียนที่รองลงมาจะเกี่ยวกับพวก แก้อาถรรพ์แก้ตัดความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนๆก็ลองทักกันมาแล้วก็อีกเทียนหนึ่งก็คือเกี่ยวเพราะว่าช่วงนี้อาจจะใกล้ช่วงสอบเกี่ยวกับภาคกพ.หรือข้าราชการอะไรต่างๆนะฝ้ายไม่แน่ใจนะคะ คนที่ขอเรื่องการสอบราชการเนี่ยก็มาขอจุดกันเยอะนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองทักมาสอบถามดูก่อนได้เนาะ ดังนั้นนะคะวันนี้นะคะฝ้ายขอ ลาไปก่อนนะคะพรุ่งนี้ ยังไม่รับปากเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางฝ้ายจะไหว้พระแม่ธุรคาด้วยเดี๋ยวถ้ามีเวลาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้สำหรับคนมีคู่นะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ